สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับวันนี้มีทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับประจำวันพุธที่ 22 มีนาคม นะครับส่วนใหญ่จะเป็นฟุตบอลทีมชาตินะครับวันนี้คัดมาให้ทั้งหมด 5 คู่นะครับเป็นเกม International Friendly U20 ระหว่างอังกฤษพบกับเยอรมนีนะครับเวลา 2:30 นแล้วก็จะเป็นเกม UEFA European Championship U19 รอบคัดเลือกอีก 4 คู่ที่มีเอเชียนนะครับ ให้ เพื่อนๆได้ติดตามนะครับจริงๆมีหลายคู่แต่ว่ามีเปิดเอเชียนครับอยู่ประมาณ 4 คู่เท่านั้นเองนะครับ ไม่รอช้าเริ่มต้นคู่แรกด้วยเกมกระชับมิตรทีมชาติถือว่าน่าสนใจมาก นะครับเวลา 2:30 นอังกฤษ U20 เปิดบ้านพบกับเยอรมนี U20 นะครับด้วยเอเชียนคัพ rate เปิดมาอังกฤษต่อเยอรมนีราคาปอนะครับ over under 2 ลูกครึ่งครบ 3 เดี๋ยวขออนุญาต move ไปดูที่ feature นี่นะครับ ก็ rate ออกมาด้านบนนะครับอังกฤษประมาณนี้แหละไม่ถือว่า แพงมากมายอะไรนักแล้วก็ over under เนี่ยอยู่ประมาณ 2 ลูกครึ่งครบ 3 นะครับวันนี้ดูน้ำเอียงไปทางอังกฤษเจ้าบ้านนะครับก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคแหละวันนี้ move มาดูเอเชียนคัพสักครู่แล้วก็ move กลับมาดูที่ผลงานการพบกันนะครับส่วนใหญ่อังกฤษฝั่งซ้ายถ้าเล่นในบ้านเนี่ยก็จะเล่นได้ดีนะครับ2เกมหลังสุดเจอกันมาอังกฤษเอาชนะเยอรมนีได้ทั้ง2นัด คู่นี้ไม่มีเสมอกันเลยนะครับเจอกันมาทั้งหมด6ครั้งตั้งแต่ปี 2014 เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับวันนี้อังกฤษเนี่ยเล่นในบ้านก็มีโอกาสเก็บชัยชนะแล้วก็เอเชียนคัพ มีโอกาสทำเงินด้วยเพราะว่า rate เปิดมาราคาปอราคาเสมอไม่ค่อยพลาดนะครับ อังกฤษในเกมล่าสุดเพิ่งจัดออสเตรเลีย U20 มาสกอร์ 3-0 แล้วก็เก็บชัยชนะ มาเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับเอเชียนคัพ4เกมหลังสุดทำเงินได้3ครั้งแล้วเป็นบอลยิงเยอะซะด้วยนะครับส่วนใหญ่เล่นในบ้านไม่ค่อยผิดหวังนะครับสำหรับอังกฤษ จะไปพลาดท่าแพ้ต้องย้อนไปปี 2019 เลยในยุคนั้นนั่นหมายความว่าตั้งแต่ปี 2122 มาเนี่ยอังกฤษไม่แพ้เลยนะครับ ส่วนเยอรมนีเองเกมล่าสุดเพิ่งโดนโปรตุเกส U20 บุกมาเขย่าขวัญถึงบ้านเลยด้วยสกอร์ 1-0 rate โปรตุเกสมารองราคาครึ่งลูก ทำเงินนะครับส่วนเยอรมนีเองเนี่ยก็ทำเงินไม่ได้มา3เกมติดแล้ว คือเยอรมนีเองเนี่ย ต้องบอกว่า drop ลงไปเยอะนะครับ เจอทีมอย่างโปรตุเกสก็ชนะไม่ค่อยได้เจอฝรั่งเศสแพ้นะครับ เจอทีมพวกอังกฤษหรือว่าอิตาลีเนี่ยก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับวันนี้ต้องมาเจออังกฤษที่ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมไม่รู้ว่าจะ สู้อังกฤษไหวหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้ผลต่างประตูได้เสีย10เกมหลังสุดอังกฤษโหเหนือกว่าเยอะ ผลต่างบวก19ประตูยิงประตูเฉลี่ย 2.7 ประตูเลยนะครับส่วนเยอรมนีเนี่ย ยิงประตูเฉลี่ย10นัดล่าสุดได้แค่ 1.7 ประตูเท่านั้นเอง มาดู5เกมหลังสุดอังกฤษก็ยังเหนือกว่านะครับยิงประตูเฉลี่ย2ลูกกว่าเยอรมันเอง 1.4 นะครับแล้ว3เกมหลังสุดชัดเจนเลย อังกฤษทำได้8เสีย1บวก7ยิงประตูเฉลี่ย 2.67 ประตูส่วนเยอรมนีเองทำได้4เสีย4บวก0ยิงประตูเฉลี่ยได้แค่ 1.33 ประตูเท่านั้นเองนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยยังไม่มี line up ให้เห็นนะแต่ว่าเราดูสถิติ ที่ผ่านมาแล้วผมดูว่าอังกฤษเป็นต่อกว่าเยอะดูจากการทำประตูนะครับ อังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทำประตูได้ในช่วงครึ่งแรก30นาทีแรกแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยนับตั้งแต่นาทีที่61ลงไป แล้วก็เยอรมนีเองก็เสียประตูในช่วงในช่วง15นาทีสุดท้ายของครึ่งหลังเยอะนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเยอรมนีไปพลาดท่า เกมท้ายๆมีโอกาสโดนอังกฤษได้เหมือนกันวันนี้ขออนุญาตเป็น VIP นะครับ คู่นี้ก็ยังไงอย่าลืมกด @dd6789 นะครับมา ดูกันว่าคู่นี้ผมจะให้เชียร์ทีมไหนเพราะว่าเยอรมนีเองมาเป็นรองจริงแต่ว่า ต้องระวังนะครับเพราะว่ามีโอกาสเสมอเหมือนกันก็อย่าลืมกด @dd6789 ตามมา ดูระหว่างอังกฤษกับเยอรมนีทำตามเงื่อนไขเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับ VIP นะครับแต่ว่าไม่ได้ยากมากนักนะครับ คู่ถัดมาอีกคู่หนึ่งยูฟ่า U19 ชิงแชมป์ยุโรปเวลาเที่ยงคืนวันนี้เป็นฝรั่งเศสนะครับจะพบกับไอซ์แลนด์เหนือ เลทเอเชียนครับเปิดมาต้องบอกว่าทุกสำนักวางเป็นเสียงเดียวกันด้วยเลท2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ส่วนเราคัดมาให้เนี่ย คู่นี้ด้านล่างเลยนะครับฝรั่งเศสกับนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นหมึกเขียวเนี่ยนะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยหมึกเขียว2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ คู่นี้แล้วก็ over under อยู่3ลูก ควบ3ลูกครึ่งก็ถือว่าต่อ ราคาสมน้ำสมเนื้อนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาดูว่าวันนี้สถิติของทั้ง2ทีมเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ โดยตารางคะแนนต้องบอกว่าเป็นคู่จั่วหัวนะครับ นอร์เทิร์นไอร์แลนด์กับฝรั่งเศสเนี่ย เคยเจอกันมาทั้งหมด1ครั้งถ้วนฝรั่งเศสทำได้เพียงแค่เสมอไอร์แลนด์เหนือ 1-1 ตั้งแต่ปี 2013 แล้วก็ในช่วง 10 เกมหลังสุด ตั้งแต่เดือน มิถุนายนมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ฝรั่งเศสชนะไปทั้งหมด 7 ครั้งเอเชียนนะครับทำเงินอยู่ 6 ครั้งนะครับ จาก 10 นัดหลังสุดเกมล่าสุดเพิ่งไปกดสกอตแลนด์มา1-3 แล้วเป็นการเก็บชัยชนะ ในเดือนพฤศจิกายนปลายปีที่แล้ว 3 นัดรวดเลย คือเอาชนะคาซัคสถาน 7-0 ชนะไอซ์แลนด์ 2-0 ชนะสกอตแลนด์ 1-3 เอเชียนคัพเลทต่อทุกราคา ทำเงินได้หมดเลยนะครับ ส่วนไอซ์แลนด์เหนือเกมล่าสุด กดมอนโดวามา 2-0 นะครับ เสมอเนเธอร์แลนด์ 0-0 เอา เสมอสโลวีเนียมา 2-2 นะครับพวกเขา เล่นหนล่าสุดเนี่ยก็คือเดือนกันยายนปลายปีที่แล้ว แล้วก็ไม่แพ้ใครมา 4 นัดติดเอเชียนคัพทำเงินตลอดนะครับสำหรับไอซ์แลนด์ ก็จะมีทดอย่างเดียวคือบอลต่ำนะครับสำหรับไอซ์แลนด์ส่วนฝรั่งเศสไม่ต้องห่วง นะครับวันนี้ผลต่างประตูได้เสีย 10 นัดหลังสุดฝรั่งเศสเหนือกว่า 5 นัดหลังสุด ฝรั่งเศสยิงประตูเฉลี่ยได้ 3 ลูกถือว่าเยอะมากนะครับ ทีมเยือนได้แค่ 1.2 ประตูเท่านั้นเองส่วน 3 เกมล่าสุดเนี่ย ฝรั่งเศสทำได้ 12 ประตูเสียประตูเดียวบวก 11 ประตูยิงประตูเฉลี่ย 4 ลูก แล้วก็ ต้องบอกว่าฝรั่งเศสเองนัดหน้าจะ เจอกับนอร์เวย์ก่อนจะไปเยือนโรมาเนียนะครับวันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกัน ขออนุญาตเชียร์ไปที่ฝรั่งเศสเจ้าบ้านแล้วกันนะครับต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ถือว่ากล้าสู้นะครับให้เชียร์เลดฝรั่งเศสบอลต่อ 2 ลูกควบเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมา U19 ชิงแชมป์ยุโรปนะครับเป็นเซอร์เบียจะพบกับรัสเวีย วันนี้เจ้าบ้านเซอร์เบียเลดเปิดมาต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ over under 2ลูกครึ่งควบ 3 ขออนุญาตดูที่โฟกัส capture มานะครับวันนี้เป็นเซอร์เบียเนาะเลดลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ over under อยู่ 3 ลูกถ้วนนะครับ ก็บอลมันพาสขึ้นไปจาก 2 ลูกครึ่งควบ3เนี่ยไปเป็น 3 ลูกถ้วนแล้วแต่ว่าเอเชียนี่ครับยังอยู่ที่ ลูกควบอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ3ลูก โอเควันนี้ก็ดูแล้ว เซอร์เบียน่าจะไม่พลาดนะแต่ว่าอย่าประมาทรัสเวียไปนะครับเพราะว่ารัสเวียเองก็เป็นทีมที่สู้กับเซอร์เบีย น่าจะได้นะในความคิดเห็นผมนะครับ เกมล่าสุดเซอร์เบียเพิ่งชนะนอร์เวย์มา 2-0 แล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะ 4 นัดติดเลยนะครับตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องกับฝรั่งเศสมาแล้วชนะฝรั่งเศส 3-1 นะเซอร์เบียเนี่ยแล้วก็เดือนพฤศจิกายนก็สามารถเอาชนะ ทีมคู่ต่อสู้ได้ 3 เกมติดเลยไม่ว่าจะเป็นมาซิโดเนียเหนือ 2-1 เล่นในบ้านชนะซานมาริโน 4-0 แล้วก็เกมล่าสุดชนะนอร์เวย์ 2-0 นะครับ เพิ่งจะชนะมาก็จริงแต่ว่าทำเงิน 10 นัดหลังสุดทำเงินได้แค่ 4 ครั้งเองนะครับแล้วช่วงหลังๆมาไปออกส่งบอลต่ำซะแล้วสำหรับ เซอร์เบีย รัสเวียเองเกมล่าสุดเพิ่งอุ่นเครื่องพ่ายโครเอเชียมา 4-1 ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 3 นัดติดเลยนะครับ ก็มีโอกาสได้เตรียมความพร้อมเหมือนกันแต่ว่าดูแล้ว 10 เกมหลังสุด ส่วนใหญ่รัสเวียไปออกทรงเสมอนะครับแล้วเอเชียนะครับส่วนใหญ่ทำเงินได้ด้วย นะก็ 9 เกมหลังสุดทำเงินได้ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับแล้ว 10 เกมหลังสุดแพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นเอง วันนี้เซอร์เบียเองก็ต้องบอกว่า เดือนนี้เดือนมีนาคมแล้วเนาะจะเข้าเมษาแล้ว ก็ถือว่า 10 เกมหลังสุดในบ้านอย่างเดียวนะทำเงิน 5 ครั้งก็ถือว่าไม่แย่นะครับแล้วเกมล่าสุดเพิ่งชนะนอร์เวย์มาด้วยแต่ว่าวันนี้เลทต่อ แพงเหลือเกินเพราะว่าเซอร์เบียเอง U19 ฟอร์มไม่ได้จะแจ้งขนาดนั้นนะครับ วันนี้ผลต่างประตูได้เสีย 10 เกมหลังสุดสูสีแต่ว่าเซอร์เบียยิงประตูเฉลี่ยได้มากกว่า 2.1 ประตูเลย 5 เกมหลังสุด วันนี้ต้องยอมรับว่าเซอร์เบียดูดีกว่านะครับส่วนรัสเวียเสียประตูเยอะ 3 เกมหลังสุดเป็นเครื่องชี้นะครับว่าวันนี้เซอร์เบียน่าจะเหนือกว่าเนาะยิงประตูเฉลี่ยเยอะกว่าชัดเจนเลยเกมหน้าเซอร์เบีย จะกลับไปเล่นในบ้านเจออิสราเอลนะครับแล้วก็จะไปเยือนโปแลนด์ ส่วนด้านขวามือรัสเวียจะไปเยือนโปแลนด์แล้วก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านเจออิสราเอล นะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเชียร์เจ้าบ้านเซอร์เบียนั่นแหละ เลทเปิดมาต่อแค่ลูกควบลูกครึ่งนะครับดูแล้วรัสเวียมาเยือนต้านทานไม่ไหวเชียร์เจ้าบ้านเซอร์เบียเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาอีกคู่หนึ่งนะครับไอซ์แลนด์ยังอยู่ที่ U19 นะจะพบกับตุรกี U19 เหมือนกัน นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าไอซ์แลนด์เองเนี่ยเป็นเลทเปิดมา ถือว่าเป็นรองเลยชัดเจนนะครับ วันนี้ไอซ์แลนด์ U19 ต้องรองตุรกีเลทครึ่งลูก นะครับด้านนี้นะ แล้วก็ over under เนี่ยอยู่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลทที่สมน้ำสมเนื้อสำหรับทีมต่อ อย่าง ตุรกีนะครับเพราะว่าตุรกีมาเยือนแล้วก็มาต่อด้วยแต่ว่าดูแล้วตุรกีมาเยือนเนี่ย เจอทีมอย่างไอซ์แลนด์เล่นเกมรับหนาๆมีโอกาสเหมือนกันนะครับ พวกเขาเจอกันบ่อยนะ4ครั้งเลยไอซ์แลนด์ชนะตุรกีได้ครั้งเดียวในปี 2018 แต่ว่าคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับเล่นที่บ้านตุรกีตุรกีก็มีโอกาสชนะเล่นที่บ้านไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์ก็มีโอกาสชนะเหมือนกัน แล้วเอเชียนี่กับ5นัดหลังสุดทำเงินอยู่3นัดคู่นี้น่าสังเกตเป็นบอลโอเวอร์หมดเลยนะครับ ส่วนไอซ์แลนด์เองเกมล่าสุดเพิ่งถล่มคาซัคสถานมา 4-1 เลทต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งทำเงินนะครับ แล้วก็มีแพ้เหมือนกันนะมีแพ้ฝรั่งเศส 2-0 มีแพ้ไอร์แลนด์ 3-0 นะครับแพ้โครเอเชีย 2-1 แพ้อิตาลี 3-0 ที่เหลือก็ค่อนข้างเก็บชัยชนะแล้วก็ทำเงินเอเชียนกับได้ดีนะครับ10 เกมหลังสุด ทำเงิน 6 ครั้งเสมอ 1 ส่วนทีมเยือนตุรกี ไม่แพ้ใครมา 4 นัดติดแล้วนะครับเกมล่าสุดเสมอบัลแกเรียมา 1-1 ส่วนผลงานในบ้านนี่ไม่ต้องห่วงเลยเจอทีมอย่างอาเซอร์ไบจานหรือว่าลักเซมเบิร์ก ก็ไม่แพ้แถมถล่มอาเซอร์ไบจานมาด้วย 5-1 วันนี้ออกนอกบ้านมาเยือนแล้วมาต่อครึ่งลูกแบบนี้นะครับ ก็น่าเชียร์บอลรองเหมือนกันนะ <laughs> ผลต่างประตูได้เสียวันนี้ขออนุญาตย้อนไปดู3เกมล่าสุดเลย เป็นตุรกีเหนือกว่านะครับแต่ว่าตุรกี3เกมหลังสุดมันเล่นในบ้านสัก2เกมนะครับ5นัดหลังสุด ตุรกีดีกว่า10เกมหลังสุดตุรกีเหนือกว่านะครับ ไอซ์แลนด์ก็วันนี้ถ้าเล่นเกมรับดีๆก็มีโอกาสเหมือนกันนะสำหรับผมดูแล้วตุรกี มาเยือนมาต่อน่าจะเหนื่อยนะครับขออนุญาตเชียร์ไอร์แลนด์ U19 เลทรองครึ่งลูก นะครับเชียร์ไอร์แลนด์ได้ครับ คู่สุดท้ายนะครับ เอเชียนคัพวันนี้มันมีน้อยนะต้องบอกแบบนี้เป็นเกม U19 ชิงแชมป์ยุโรปเหมือนเดิมนะครับเวลา 3 ทุ่ม นอร์เวย์นะครับจะพบกับโรมาเนียเลทเปิดมาวันนี้ต้องบอกว่า น่าสนใจนะเพราะว่าเป็นทีมอย่าง นอร์เวย์ต่อโรมาเนียครึ่งลูกนะครับก็ถือว่าต่อไม่แพง แล้วก็เอเชียแฮนดิแคปเนี่ยครึ่งลูกเนาะ over under 2ลูกครึ่ง นะครับ ขออนุญาตดูไปที่วิเคราะห์บอลแล้วกันเอเชียแฮนดิแคปครึ่งลูก2ลูกครึ่งโอเคไม่หนี เคยเจอกัน3ครั้งนะครับปี 2009 ที่บ้านนอร์เวย์เสมอ 1-1 ปี 2014 บ้านโรมาเนียแพ้ 3-0 นะครับนอร์เวย์แล้วเกมล่าสุด ปี 2016 เจอที่บ้านนอร์เวย์นอร์เวย์ชนะโรมาเนีย 3-1 ก็ต้องบอกว่าไม่เจอกันนานแล้วนะ 4-6 ปีแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ แล้วเพิ่งอุ่นเครื่องมานะสำหรับนอร์เวย์เจอสเปน2นัดแพ้ด้วยสกอร์เดิมเลยนะครับ 3-0 2 รอบเลย แล้วเกมก่อนหน้านี้ไปเยือนเซอร์เบียแพ้ 2-0 แต่ว่าในบ้านของนอร์เวย์เองเนี่ยต้องบอกว่า9เกมหลัง8เกมหลังสุดทำเงินอยู่6ครั้งเลยนะครับแล้วเอเชียนี่ครับมีแพ้เกมเดียวก็คือแพ้ยูเครน 3-2 ส่วนเกมหลังๆมาเนี่ย ผมว่าชนะนะครับยูนอร์เวย์นะ ส่วนทีมเยือนโรมาเนียไม่น่ารอดวันนี้10เกมหลังสุดชนะเกมเดียว เอเชียนคัพ10นัดทำเงินแค่3ครั้งแล้ววันนี้ผลต่างประตูได้เสียนัดล่าสุด3เกมหลังสุดยิงประตูเฉลี่ยกันไม่ได้เลยนะคู่นี้มีโอกาสออกบอลต่ำเหมือนกันนะครับแล้วติดลบกันเยอะส่วน5เกมหลังสุดนอร์เวย์เหนือกว่านะครับวันนี้ก็เลทเปิดมาไม่แพง เป็นนอร์เวย์ต่อครึ่งลูกขออนุญาตเชียร์นอร์เวย์เชียร์ได้ครับ เดี๋ยวเรามาทวนดูบ้างนะครับว่าวันนี้ผมให้ ไปทั้งหมด5คู่ให้เชียร์ทีมไหนกันบ้าง นะครับคู่แรกอังกฤษกับเยอรมันเป็นเกมกระชับมิตรทีมชาติเวลา 2:30 เป็นบอล U20 คู่นี้เป็นบอล VIP นะครับ ยังไงอย่าลืมกด @dd6789 ตามไปขอทีเด็ด VIP กันได้ คู่ถัดมา U19 อีก 4 คู่ที่เหลือนะครับฝรั่งเศสกับไอร์แลนด์เหนือ วันนี้ขออนุญาตเชียร์เจ้าบ้านฝรั่งเศสเลทต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่ง มีโอกาสทำสถิติกันเลยทีเดียวนะครับ อีกคู่หนึ่งเซอร์เบียพบกับรัสเวีย U19 คู่นี้ชอบเซอร์เบียเหมือนกันนะครับเลทเปิดมาต่อรัสเวียลูกควบลูกครึ่ง ก็เชียร์เซอร์เบียเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งถัดมาชอบเจ้าบ้านไอซ์แลนด์นะครับ เลทลองตุรกีราคาครึ่งลูกเชียร์บอลลองไอซ์แลนด์ในบ้านดูแล้วไม่แพ้ และคู่สุดท้ายนอร์เวย์โรมาเนีย วันนี้ผมชอบเจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับเลทเปิดมาต่อโรมาเนียครึ่งลูก เชียร์นอร์เวย์ได้ครับโรมาเนียฟอร์มไม่ดีวันนี้มีโอกาสแพ้เยอะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นทีเด็ด5คู่เลยนะครับอังกฤษ ฝรั่งเศสเซอร์เบียไอซ์แลนด์นอร์เวย์ นะครับก็ U20 U19 นานๆมาให้กันทีนะครับ พักบอลสโมสรเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเกมรอบคัดเลือกยูโรจริงๆแล้วเดี๋ยวคัดมาให้เพื่อนๆเต็ม stream เลยดีกว่าวันนี้บอลน้อยเอเชียนกับบอล U19 ไม่ค่อยเปิดด้วยนะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนโชคดีกดอย่าลืมกด @dd6789 นะตามไปขอทีเด็ด VIP กันได้วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ